เราต้องเจาะตรงนี้นะครับ เจาะตรงนี้คว้านให้เป็นรูเพื่อจะสอดมอเตอร์สตาร์ทเข้าไปนะครับ แล้วก็มีเฟืองสตาร์ทอยู่ข้างในนะครับ มีบูชมีอะไรพร้อม เดี๋ยวเราจะเจาะแล้วก็คว้านรูเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เจาะไปได้สักพักหนึ่งเราจะเห็นรูแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็กรอครับ กรอด้วยดอกคาร์บายฮะกรอให้เป็นวงกลมเท่ากับ วงนอกที่เราเห็นเลยนะครับ เมื่อเราสร้างรูขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะรองรับมอเตอร์สตาร์ทนะครับ เราก็สร้างบูชตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เพราะว่า ถ้าเป็นแข้งของ ชุดไม่มีสตาร์ทมือ มันก็จะมีรูไว้ให้ แต่เราไม่มีบูชนะครับ เราต้องหามาครับ ขนาด8 คูณ 10นะครับ ตัวนี้ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็8 คูณ 11นะครับ แล้วก็คว้านไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้ ตัวปั่นนะครับ ปั่นไป นะครับ เมื่อเรา ทำการกรอแล้วก็เซาะร่อง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แต่งตบบ่าเพื่อที่จะ ยัดเข้าไปนะครับผม มันจะได้ ถ้ามันพอดีเนี่ย มันก็จะลงไปนั่งบ่าปั๊บ เนี่ยพอดีเป๊ะนะครับผม จะลงตัวกันเลยนะครับ ด้านในก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตกแต่งนิดหน่อยก็น่าจะใช้ได้นะครับผม ก็ ชุด บูชนะครับที่ติดตั้งเข้าไปแล้วก็ชุด เฟืองสตาร์ทนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งที่ติดอยู่กับ ฝาจานไฟนี่ก็ เป็นบูชอีกตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็มอเตอร์ครับ ยัดเข้าไป ในก็จะประกอบใหม่ทั้งทีก็ต้องล้างทำความสะอาดให้มันเลี่ยมๆหน่อยนะครับ อย่างเช่น ช่องลีดนี่ก็ขัด ให้เงาเลยนะฮะ แล้วก็ทำความสะอาดชุด ภายในให้เกลี้ยงๆนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งต่อไปจะได้ใสๆหน่อยนะครับ เปลี่ยนลูกปืนข้างข้อครับลูกปืนข้างข้อซ้ายขวาครับ ก็ทำความสะอาดแค่นั้นเอง ก้านไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็เปลี่ยนลูกปืนปลายก้าน นะครับ เอาเงาแบบเห็นหน้ากันเลยนะครับผม พอเราใส่ เรียบร้อยนะ เราก็หาน็อต ถ้าไม่รู้ว่าน็อตตำแหน่งไหนอยู่ไหนก็ เนี่ย หัวน็อตต้องประมาณเนี้ย ทุกตัว ทำความสะอาดด้วยฮะ ประมาณนี้ ไม่ใช่ ประกอบเครื่องเลยครับ โอเคแล้วครับเรียบร้อยเดี๋ยวจะ ใส่ลีดแล้วก็ จัดการ อุปกรณ์ ที่พอจะทำได้วันนี้ใส่ไปเรียบร้อยก่อนนะครับ ชุด มอเตอร์สตาร์ท เฟืองสตาร์ทใส่ไปแล้วนะฮะ รอประกอบ มอเตอร์สตาร์ทวันหลังนะฮะจานไฟใส่ไปแล้ว นะครับ